อาทิตย์ที่แปด ก็ทำสังฆทานหนึ่งชุดแล้วก็ อาหารหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ตีว่าชุดที่หนึ่งชุดที่สอง มาสาธุ สาธุ สาธุ สาธุเอาไปหยอดตู้ก่อน ขอให้ยายโอเค อ่ะ ไป โอ้โหหนักอ่ะ สาธุอ่ะถูกยกเลยยกยก สาธุได้นะ ไปทางไหนดี องค์ไหน
จบอันนี้ทาง ถวายพร้อมกัน
ครับ โอเค สาธุ
วางบนผ้าเลยลูก มันเกิดอ่ะ โอเคครับมาครับ
สาธุ สาธุสาธุ ครับทำบุญนะครับพี่ออมน้องแพมนะครับ นะครับสาม ของพี่ออมสองเนาะ นะครับแล้วก็ของพี่ออมน้องแพมอย่างละสองเนาะแล้วของผมชุดหนึ่ง นะครับสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
และของที่เป็นบริวาร
และของที่เป็นบริวาร
แด่น้ำดื่มอันบริสุทธิ์นี้
แด่น้ำดื่มบริสุทธิ์นี้
ขอถวายแด่พระสงฆ์
ขอถวายแด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
แก่ตัวของข้าพเจ้า
แก่ตัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
ตลอดจนบิดามารดา
ตลอดจนบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติ ทั้งหลาย
ญาติทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เปรตทั้งหลาย
เปรตทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่ได้ล่วงลับจากไป
ที่ได้ล่วงลับจากไป
ถ้าท่านใดมีท
ถ้าท่านุใดมีทุกข์
กข์ ขอให้พ้นจากท
ขอให้พ้นจากทุกข์
ุกข์ ถ้าท่านมีสุข
ถ้าท่านมีสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ตลอดสิ้นกาลนานเทินสาธุ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ มามาถวายออกมาทีละอัน ลองหยิบ หยิบ
พี่ก็หยิบอันนี้
ไม่ไม่เนี่ยมือถืออยู่เนี่ยเขาหยิบถวาย
เอาแล้วหนูจะไม่อยู่
ถือเลยถือเลยเนี่ยหยิบหยิบหยิบเออ เออ สาธุ เออถวายไปสาธุมันมันหนัก <laughs> ต้องทยอย นิดหนึ่งนะครับร่วมอนุโมทนาบุญนะครับนี่ก็ทำบุญให้กับพี่ออมกับน้องแพมนะครับนะข้าวสาร นะครับอย่างละหนึ่งชุดนะครับแล้วก็น้ำเปล่านะครับนะ สาธุ วันอังคารที่สิบชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง สาธุ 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 วันพฤหัสบดี ที่สิบสองตุลาทำสังฆทาน แล้วก็ อาหารหนึ่งชุด สาธุ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ก็ อันนี้ก็ลุยฝนมาเลยนะครับ ลุยฝนมาเลย สาธุ สาธุ ที่สิบสามตุลาคม นะปีหกหกวันศุกร์นะครับสาธุ ทำสังฆทาน วันเสาร์ที่สิบสี่ ชุดที่หนึ่ง วันนี้ก็ใส่ได้ชุดเดียวนะครับเพราะเดี๋ยวต้องรีบไปสอนนะครับสาธุ วันอาทิตย์ที่สิบห้า ชุดที่หนึ่งชุดที่สองสาธุ สาธุ ชุดที่หนึ่งชุดที่สอง สาธุ ชุดที่สามชุดที่สี่วันอาทิตย์ที่สิบห้าสาธุ สาธุ
อายุโกภวะวิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน
ชุดที่สามชุดที่สี่ วันอาทิตย์ที่สิบห้าตุลาคมปีหกหก สาธุ สาธุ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  สาธุ สาธุ วันจันทร์ที่สิบหกตุลาคมปีหก ชุดที่หนึ่งวันนี้มาใส่บาตรคนเดียวนะครับ สาธุ นี่ก็มาทำถวาย สังฆทานนะครับให้ พี่ออมกับน้องแพมนะครับสองชุด นะก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับ ไป ถวาย สาธุสาธุ ครับ สาธุ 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 วันพุธที่สิบแปด ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง อ้าว ของของป้า แล้วก็ชุดที่สามโอเค สามชุด วันพุธที่ สิบแปด สองห้า หกหกสาธุ วันพุธที่สิบแปดตุลาคม สองห้าหกหก สาธุ วันที่สิบเก้าตุลาคม ชุดที่หนึ่งชุดที่สอง สาธุ สาธุ ตรงกับวันพฤหัสที่สิบเก้าตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกสาธุชุดที่หนึ่งชุดที่สอง สาธุ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี หกหก วันนี้ก็มาใส่บาตรคนเดียวนะครับนะ ชุดที่หนึ่ง สาธุ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปี หกหก ชุดที่สอง วันนี้ใส่บาตรคนเดียวนะฮะ แฟนก็ไปอยู่เชียงราย กลับวันที่สามสิบเอ็ดเลยนะครับ สาธุ วันนี้วันพระอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง
เจอเลยค่ะสามร้อยเลยจ้า
อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาปี หกหก ชุดที่หนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาใส่บาตรคนเดียวนะครับ เพราะว่า แฟนกลับเชียงราย ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า จนถึง สามสิบเอ็ด นะครับ ก็มาคนเดียว นะครับ วันนี้ก็ ชุดที่หนึ่ง สาธุ ชุดที่สอง
สามชุดร้อยเลยพี่หลวงตานั่งมีแปด
ชุดที่สอง วันที่ ยี่สิบสอง วันอาทิตย์ตุลาคมปี หกหก สาธุ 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 วันนี้ก็มาใส่บาตรคนเดียวนะครับ สาธุ
ส้มต้มจืด
ชุดที่สาม
ถวายได้เลยค่ะ
สาธุ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ชุดที่ สาม สาธุ ยี่สิบสอง ตุลาคม วันอาทิตย์ สาธุ วันนี้วันพระ ชุดที่สี่ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมปี หกหก ชุดที่ สี่ สาธุ ทุชุดที่ห้า
ไปก่อนได้เลยพี่
สาธุ
เจอเลยพี่จ๋าสามห้าเลยจ้าชุดใหญ่หนึ่งร้อย
ชุดที่ห้า วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สาธุ ชุดที่หก อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาปี หกหก
จ้าสามห้าค่ะ
สาธุ
สาธุ ชุดที่หก สาธุ สาธุ ชุดที่เจ็ด วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสอง ตุลาคมปีหกหก ชุดที่เจ็ดสาธุ สาธุ ที่แปด
เท่าไหร่คะ
สาธุ วันนี้ใส่บาตรคนเดียวนะครับ ชุดที่แปด สาธุ
อันติยายุวันโน สุขัง ภาลังขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนปราศจากทุกโศกโรคภัยคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาพระคุ้มครองนะ
สาธุ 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 ชุดที่เก้าสาธุ สาธุ ชุดที่สิบ นะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสอง วันนี้วันพระนะยี่สิบสองตุลาปี หกหกนะครับนะ ก็วันนี้มาใส่บาตรคนเดียว นะครับภรรยากลับเชียงรายตั้งแต่วันที่สิบเก้า จนถึงสามสิบเอ็ดตุลานะครับก็ วันนี้ก็เลย ใส่ได้น้อยนิดนึงนะครับก็เลยใส่ได้แค่ สิบชุดนะครับก็ขอให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญ นะครับ สาธุ อ้วน ครับสาธุ วันจันทร์ที่ยี่สิบสามตุลาคม ปีหกหกวันปิยมหาราชชุดที่หนึ่ง สาธุ วันจันทร์ที่ยี่สิบสาม ตุลาคมปีหกวันปิยมหาราชชุดที่สอง สาธุวันนี้ก็เหมือนเดิมครับทำบุญคนเดียวเพราะว่า ภรรยาไปต่างจังหวัดกลับวันที่สามสิบเอ็ด นะครับ สาธุ สาธุ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปีหกวันปิยมหาราชลูกนายสฤษดิ์วัฒน์โกศรีขอทำบุญให้กับหลวงพ่อพระเกียรติ สาธุอันนี้ทำบุญให้รอห้าครับ สาธุ ก็มาทำสังฆทาน นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี หกหก นะครับตรงกับวันอังคาร ครับ สาธุ ครับ สาธุ สา วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ชุดที่หนึ่ง สาธุ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ตุลาคมปีหกหกชุดที่สองสาธุวันนี้ทำทำบุญคนเดียวนะครับสาธุสาธุ อาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า วันออกพรรษาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไม่มาเหรอพี่
ฮะเขาไปเชียงรายกลับ
ไปนานจัง
กลับนู่นน่ะกลับวันที่สามเอ็ด
จ้ะถามไปนี้
ใช่เขาไปตั้งวันที่สิบเก้าแล้ว
จ้ะ
ครับ
เจอเลยค่ะใส่บาตรทางนี้ก็ได้ใส่บาตรทางนี้เลยจ้ะใส่บาตร
ชุดที่หนึ่งวันนี้มาทำบุญคนเดียวนะครับ ครับ เอ่อ โอ้ อันนี้เนี่ยคน เยอะมาก เดี๋ยวเราต้องใส่เป็นถุงๆแล้วก็ ส่งให้ท่านเลยดีกว่า อ๋อ โอ เค สาธุ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าวันออกพรรษา เนื่องจากคนเยอะเลยให้เขาใส่ถุงให้อันนี้ก็ชุดที่สอง แล้วก็ชุดที่สาม นะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็ เดิน ใส่ โอเค ชุดที่สองชุดที่สาม สาธุใส่ ใส่หลวงตา สาธุ นี่ชุดที่สาม ใส่หลวงตา วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าตุลาปีหกหกวันออกพรรษา ชุดที่สี่ชุดที่ห้า สาธุเนื่องจากว่าคนเยอะก็เลยให้เขาใส่เป็นถุง นะครับ เดี๋ยวก็ ทยอยให้ โอเค นี่ก็ชุดที่สี่ ห้านะครับ โทษครับ ชุดที่หกชุดที่เจ็ดวันที่ยี่สิบเก้าตุลา ปีหกวันออกพรรษา ชุดที่หกชุดที่เจ็ด นะวันนี้ก็คนเยอะก็เลยให้เขาใส่เป็นถุง นะครับ นี่ก็มาใส่บาตรคนเดียวนะครับเพราะว่าแฟน อยู่เชียงรายกับวันที่สามเบ็ดนู่นไปตั้งแต่วันที่สิบเก้าครับ ชุดที่หก ชุดที่เจ็ดอ่ะจะใส่ชุดที่หกก่อน ที่เจ็ดนะครับ สาธุ ชุด ที่แปดนะครับวันออกพรรษาวันที่ยี่สิบเก้า ตุลาปีหกหกนะครับวันนี้ก็มีคุณแม่ผมนะฮะร่วมอนุโมทนาบุญอยู่ที่ นะครับสามชุด นะครับ สาธุ ก็ในช่วงของเดือนนี้นะครับก็มี พี่ออมนะครับน้องแพมก็ร่วมอนุโมทนาคนละสามสิบชุด นะครับรวมก็เท่ากับหกสิบชุด นะครับ แล้วก็มีพี่แมวนะครับร่วมอนุโมทนาบุญอยู่ที่สี่ชุดเฉพาะวันพระ นะครับแล้วก็จะมีอีกหลายๆท่านนะครับพี่อุ๋ยเก้าชุด นะครับก็ ช่วงนี้ส่วนใหญ่จะใส่ที่หน้าบ้านเป็นหลัก นะครับ วันนี้ก็ มาทำบุญออกพรรษาก็ใส่ครบพระแปดรูปวันนี้ นะครับ สาธุร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ สาธุ
จ๋าขอทานเลยครับ คุณผู้ชมก็จะพูดแล้วนะครับอ่าสภาพแล้วนะครับ
โอเค สา